สวัสดีครับ ผมราชัน ตันติจินดา นักวางแผนการเงิน CFP นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการ Q and A ครับสำหรับคำถามวันนี้จากทางบ้านนะครับ มาจากคุณเอ็นนะครับ ด้วยคำถามที่ว่านะ น่าจะฮิตมากในช่วงนี้คือ ซื้อกองทุนเทคโนโลยีอยู่ไว้ตอนราคาสูงๆนะครับ แต่ตอนนี้ขาดทุนควรทำอย่างไรดี จะไปต่อหรือพักก่อนดีนะครับคำถามนี้น่าสนใจครับ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะลงทุนกอง Tech นะครับ เพราะที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้ก่อนจะตัดสินใจว่าไปต่อหรือพักดีเนี่ยอยากให้มีการลองพิจารณาอย่างน้อยสามปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยแรกนะครับ คือดูก่อนว่ากองทุน Tech อื่นๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเอ่อต้องบอกว่าผมไปดูผลประกอบการย้อนหลังของกองทุน Tech นะครับ คือกองทุนที่อยู่ในกลุ่มของ Global Technology นะครับ ข้อมูลจากณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสี่ เนี่ย ถ้านับผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี ต้องบอกว่า แทบทุกกองทุนกำไร เอางี้ดีกว่า แทบทุกกองทุนที่เปิดมาเกิน หนึ่ง ปีกำไรนะครับ แต่ถ้าดูในช่วงสั้นๆ ย้อนหลัง สาม เดือน จะพบว่าส่วนใหญ่ยังกำไรนะ ส่วนใหญ่ยังกำไรที่เปิดมาเกิน สาม เดือนยังกำไรนะครับ บางกองให้ผลตอบแทนสูงถึงประมาณ เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่บางกองเองก็ขาดทุน ขาดทุนเท่าไหร่ครับ ผมไปดูและขาดทุนสูงสุดที่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าอะไรครับ ลองเช็คก่อนว่ากองทุนที่คุณเอ็นถืออยู่อะครับ เอ่อ เป็นกองกลุ่มไหนนะครับ อยู่ในกลุ่มผลตอบแทนที่กำไรไหม ขาดทุนไหม และเทียบกับชาวบ้านในกลุ่ม Tech ด้วยกันเนี่ย เรา perform ดีกว่าชาวบ้านไหม ถ้าคำตอบคือไม่ คือกองทุน Tech อื่นดีกว่า อันเนี้ยน่าจะลองดูเรียกว่าพิจารณาดูว่าจะทำอย่างไรดีนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของการสับเปลี่ยนไปกองทุน Tech เหมือนกัน แต่เป็นกองทุน Tech ที่อื่นนะครับ ที่มีแนวโน้มผลประกอบการที่ดีกว่านะครับ เพียงแต่ว่าเวลาดูว่าจะสับเปลี่ยนหรือ switching เนี่ย นอกจากผลประกอบการที่ดีแล้ว ต้องลองดูเรื่องของค่าฟรีหรือค่าธรรมเนียมการขายด้วยนะครับ บางกองผลตอบแทนดีก็จริง แต่ว่าคิดค่าธรรมเนียมในการขายนี่แพงพอสมควร นั่นก็ทำให้ผลตอบแทนที่เราได้เนี่ยอาจจะล่อยหลอลงไปนะครับ อันนี้ต้องดูในเรื่องของผลตอบแทนและค่าธรรมเนียมประกอบนะครับ อันที่สอง เวลาเราเห็นกองทุนขาดทุนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยดูผลประกอบการเราดูจากโมบายแอปพลิเคชันนะครับของบลจ.หรือของธนาคารเนี่ยซึ่งปกติกำไรที่เห็นนะครับ จะเป็นการโชว์ผลส่วนต่างระหว่าง เอ็น เอ วี เท่านั้นนะครับ แต่จะไม่รวมในเรื่องของเงินปันผล เพราะนั้นลองดูนิดนึงครับ กองทุน Tech ที่คุณเอ็นถืออยู่เนี่ยมีการจ่ายปันผลไหมที่ผ่านมานะครับ ถ้าปันผลเราเอาเงินปันผลที่ว่ามารวมดูซิว่าพอชดเชยกับขาดทุนที่ว่าแล้วเนี่ยยังกำไรอยู่ไหมนะครับ แล้วค่อยพิจารณาว่าเอ๊ะจะพักหรือไปต่อดีนะครับ โดยเอาเงินปันผลมารวมกับส่วนต่างราคาด้วยนะครับ อันที่สามเลยคือคุณเอ็นตั้งใจลงทุนกี่ปี ต้องบอกว่ากองทุน Tech หรือเทคโนโลยีโดยทั่วไปนะครับเราต้องยอมรับครับชีวิตนี้ทุกวันนี้เรามองไปทางไหนก็ใช้แต่เทคโนโลยีเนาะเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้จะนั่งแท็กซี่สั่งอาหารหรือทำอะไรก็แล้วแต่ช้อปปิ้งก็ใช้เทคโนโลยีทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นต้องบอกว่าในระยะยาวแล้วเทคโนโลยียังอยู่กับชีวิตเราไปอีกนานเพราะนั้นโดยทั่วไปกองทุน Tech ทั่วไปโดย long term ห้าปีสิบปีผลประกอบการน่าจะกำไรนะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าลงทุนยาวได้กองทุน Tech อย่างน่าสนใจแต่ถ้าเป็นคนแบบลงทุนสั้นๆนะครับสามเดือนหนึ่งปีอันนี้อาจจะต้องลองดูติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วว่าเอ๊ะกองทุน Tech ที่ลงทุนเป็นกองทุนประเภทไหนนะครับเช่นถ้าเป็นกอง Tech กลุ่มที่เป็น Health หรือกองทุน Tech ที่เป็นอ่า Green Energy อันเนี้ยแนวโน้มระยะยาวอาจจะดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่ม Tech ที่เป็นในเรื่องของเชิง Innovation หรือนวัตกรรมเนี่ยแปลว่ากลุ่มนี้จะมีความผันผวนสูงนะครับบางธุรกิจเป็นกลุ่มเทคโนโลยีจริงมีนวัตกรรมก็จริงนะครับแต่ว่าพอมีนวัตกรรมใหม่ๆมามาทดแทนอันเนี้ยก็ทำให้ผลประกอบการของหุ้น Tech หรือกองทุน Tech ที่ถืออยู่เนี่ยอาจจะไม่กำไรหรือขาดทุนได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับหลับตานึกภาพสักสิบยี่สิบปีที่แล้วเนาะ สมัยนั้นกล้องฟิล์มเป็นเทคโนโลยีที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานกล้องฟิล์มถูกทดแทนด้วยกล้องดิจิตอลนะครับซึ่งณตอนนั้นโหกล้องดิจิตอลนี่เทคโนโลยีสูงมากนะครับใครๆก็รู้สึกว่ากล้องดิจิตอลนี่ดีมากเลยนะครับ แต่เชื่อไหมหลังจากนั้นอีกแค่ไม่กี่ปี ธุรกิจกล้องดิจิทัลก็ถูกตีตลาดด้วยอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจที่หลายๆคนนึกไม่ถึงนั่นคือ โทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนเหมือนวันนี้ครับหลายๆคนถ่ายรูปไม่ได้หยิบกล้องถ่ายรูปมาถ่ายนะแต่หยิบมือถือสมาร์ทโฟนมาถ่ายนั่นแปลว่าเวลาเราลงทุนกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีครับถ้ามีเทคโนโลยีเทคโนโลยีอื่นมาทดแทนหรือมีคู่แข่งมาทดแทนแล้วบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยปรับตัวไม่ทันนะครับหรือกองทุนที่เราไปถืออยู่เนี่ยกองทุนรวมหรือกองทุนหลักไม่สามารถปรับสัดส่วนการลงทุนหุ้น Tech ได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับณตอนนั้นเราต้องเรียกว่าเฮ้ยถอยหลังมาก่อนไหมสับเปลี่ยนมาพักในกองทุนตราสารหนี้ไหมแล้วเราดูสถานการณ์อีกทีนึงว่าจะกลับเข้าไปในกองทุน Tech ดีไหมหรือไปอยู่ในกลุ่มหุ้นอื่นดีที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับเพราะนั้นกลุ่มเทคโนโลยี Tech นะครับจริงอยู่ระยะยาวอาจจะให้ผลตอบแทนที่น่าจะดีนะครับแต่ว่าก็ต้องติดตามว่าไอ้หุ้น Tech ที่กองทุนไปลงทุนเนี่ย มีการปรับตัวไหมนวัตกรรมใหม่ๆมาบริษัทที่เราลงทุนอยู่เนี่ยปรับตัวทันไหมหรือแม้แต่กฎกติกามารยาทเงื่อนไขของผู้จัดการกองทุนมีการปรับสัดส่วนหุ้น Tech ได้อย่างรวดเร็วทันใจอย่างที่เราคาดหวังไหมถ้าไม่อาจจะต้องลองดูครับหาจังหวะเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ